ไปก่อน
<laughs> ครับ อยากให้ถึง21เร็วๆเปิดวงวันที่21วันพุธนะครับอาจารย์
ครับ
ครับ เอาว่าสีซ่อมต้นเดือนนี้ เดือนนี้เงินไปอีเวนต์ซะก่อน <laughs> เอาพี่น้องครับ อำมาตย์ชโยก็จากอาจารย์นี่ล่ะแต่งอามันก็จากอาจารย์นี่ล่ะแต่ง นะครับ แต่ว่าเรื่องอำมาตย์ชโยนี่คนก็คือคนนั่นคนสิขอบ่ได้ขอคำว่าเรื่องไอ้ลีลากามเทพนี่ขอเรื่องอำมาตย์ชโยแน่
จำง่าย
ขอเรื่องอามัน <laughs> จำชื่อตัวละครเอา แล้วก็มาดังก่อนล้ำก่อนนั่นเด้ครับ ถึงบทไล่ก็ต้องไล่เด้อำนาจกรรมคุณ
ครับ
แม่นบ่
แมน
ถึงบทไล่ก็ต้องไล่
ถึงบ่ไล่ก็ต้องไล่เอาแขนมาแล้ว
อาจารย์เป็นผู้แต่งนะครับถึงบทไล่ก็ต้องไล่ที่ดังอยู่ใน TikTok อันนี้ก็คือแบบ เป็นการประพันธ์จากอาจารย์เลย หาตาเทียมกะม่อมกะเอา
โอ้ยเสียงดี <laughs> มีแคนเนาะเอาเปรียบเนาะ
หาตาเทียมกะม่อมกะเอา ประโลมเราด้วยคำหวานสาธุการผู้มีคุณอบอุ่นสวงยามมาพอ แฟนมารอคอยท่าเป็นแรงใจอยู่คือเก่าเห็นรอยยิ้มพวกหมู่เจ้าเม่นอิดลากะผ่อนคลาย สายสัมพันธ์ยังลึกซึ้ง นับเป็นหนึ่งบ่มีถอย บอยศิริชัยก็ยังหักเม็ดแฟนสายแน่นคำวงหมอลำใจเกินร้อยยังยืนหยัดอยู่คือเก่า บ่ห่างยาดอกลาเสา เอาผลงานมาฝากตอนคือพรป่าเพิ่นประทาน นนสะแบงเป็นบอนบาน บ้านตองหนึ่งยังสดใส กันทรวิชัยเมือง
มาหา
กันทรวิชัย
ล่ำเก็บก่อนไปเลย
เมืองมหาสารคามวัฒนธรรมยังคงไว้เดี๋ยวผมต้องไปซ้อมก่อนเนาะ
ล่ำเก็บก่อนเลย ล่ำเก็บก่อนไปเลย